ข้าชื่อ
ชื่อ
แคทนิส
แคทนิส
แม่ชื่อแคทริยาพ่อชื่อนิจคุณ หยุดก่อน ขอเสียงกรี๊ดดังให้คนที่สวยที่สุดในโลกเลย
หนึ่งเดียว ที่ยังอยู่ในโลกใบนี้ บางคนคิดว่าเขาบ้าไม่สมประกอบ ไม่เต็มบาท คุณคิดถูกแล้ว เธอเป็นผู้หญิงที่หลายอารมณ์ บางทีก็หัวเราะ ดังขึ้นไปอีก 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 บางครั้งก็ร้องไห้ บางครั้งพอเธอมีความสุขเธอก็เต้นโลด แต่หลายครั้งเธอก็ร้องไห้ แล้วก็เต้นไปด้วยพร้อมๆกัน
มัน คนบ้าเลยเต้นด้วยร้องไห้ไปด้วย เออ ใช่น้องเทพสุดหล่อที่เรียนถาปัตย์ปีสองมาจากกรุงเทพใช่ไหมคะ เออรู้จักพี่ไหม พี่ชื่ออุบล เรียนมนุษย์อิงปีสี่
โอ้ยแม่นอยู่บ่เจ๊
อ๋อปีเจ็ดอ่าเป็นประธานชมรมการท่องเที่ยว เป็นคนเยี่ยวกระปิดกระปอย แต่ว่าเลี้ยงง่าย รักใครรักจริง
เจ๊
อืม
มันหลายโพด
อ๋อ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน นี่นายเทพ ฉันอุบลกับโสระยาได้กุมความลับของเธอไว้ในโทรศัพท์มือถือของโส ถ้าไม่อยากให้ความลับรั่วนะ พรุ่งนี้เที่ยงตรง เจอกันที่หน้าชมรมการท่องเที่ยว อย่าลืมล่ะ ฉันอุบลศูนย์แปดเจ็ดเจ็ด เจ๊เจ๊ ขอโทษลืมตัว อย่าลืมนะ ความลับอ่ะ จะได้ไม่ถูกเปิดเผย
ตั้งแต่เป็นสาวผู้บ่าวกับพ่อมาลายตั้งแต่มาพ่อไอจะเป็นจังใดบุญใจมันเต้นตึบตึบลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันลงมาอายแล้วบ่ ทรงคือสิดีคันได้อายมาเป็นแฟนเบิ่งกล้ามอยู่แขนเป็นมัดมัดสมาร์ทนอเป็นตาเอาไปไถหน้าซอยอีพอหน้านนหน้าลุมคือสิซุ่มดีเนาะคันได้อายรูปหล่อมาเป็นผู้นอนฝันสิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้านให้เห็นสิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้านให้เห็น
หนูชอบพี่มาก
จำได้ไหมคนนี้
พี่คือไอดอลหนูเลยอะค่ะ หนูมีเพลงลอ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 งฟังแล้วก็จำไปแล้วไปร้องเขาฟังหน่อยนะคะ ของหนูนี่เกี่ยวกับธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วเกี่ยวเกี่ยวกับเกี่ยวกับสัตว์ปีกด้วยค่ะเพลงหนูมันเป็นเพลงมันเป็นเพลงช้าไม่ต้องเอาดนตรีนะคะ
ครับผม
นั่นละก็แม่นแมงวี นี่ละก็เป็นแมงวันตอมฉันอยู่วือวือ
เพลงบ้าเพลงบออะไรมัน
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งโลโอ้ยจังเป็นเนาะจังเป็นรอดถึงใจพอเป็นน้องเขี้ยวหาวใส่ผู้ชายใด
ผู้หาคิดอย่างง
คุณกะได้สเปคน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมมีผมเท่จังเป็นเท่อายเลยอยากได้เห็นแนวเป็นพันจังเลยมันเป็นมาที่ควรอยากกินหอดควรอายเลยยำลึกอมลึก เลยมันได้อายมานอนเฉยคือสิบ่เสียชาติ
เนี่ย บอกจักเทียแล้วกันออกตั้งหน้าเวทีเดี๋ยวโทรศัพท์มามาเสียเวลาเวลาเห็นบ่บาท อุ้ยเราสร้างอีหานี่ให้
ฮัลโหล บักหำบ่ลูก
บาท
เออเออเอออันนี้พ่อนะลูกเด้อพ่อพ่อพ่อ เออปีใหม่พ่อพ่อได้กลับเด้อลูก เออพ่อพ่อสิกลับสงกรานต์ลูกพ่อสิกลับสงกรานต์บอกแม่มึงแน่ เออพ่อสิซื้อไปฝากดอกอยากได้หยังเกาะ ปืนกลกับรถโจกวัดดี เออเออเออเดี๋ยวพ่อซื้อไปฝากนะลูกเด้อ บอกแม่มึงแน่ว่าพ่อเป็นห่วง เออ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 เรียนหนังสือตั้งใจเรียนนะลูกเด้อตั้งใจเรียนลูกสงกรานต์พ่อกันเอาจุ๊บจุ๊บ
มึงบอกกับไผแน่เอากูบอกกับลูกกูอีก มึงคือเปลี่ยนเสียงไปเถอะ
ว่าเปลี่ยนยังไงคันคันว่าเปลี่ยนเสียงเมียกูกับปานตัวเนาะ
เอาเมียกับลูกมึงบ่หูว่ามึงเป็นกระเทยสตินี่แม่
บ่ฮู้
มึงตัวเมียมึงว่าจังใด
กูตัวว่ากูมาเป็นพระเอกหมอลำคณะปฐม
หาผัวคนเอ้ยเหรอมีลูกมีเมียไปแห้งกันยังสิยังว่าเป็นกระเทยคือบ่ตู่อยู่
มันบังคับจิตใจกันว่าได้ดอกเสียว
ตั้งแต่เป็นสาวผู้บ่าวกับพ่อมาลายตั้งแต่มาพ่ออายจักเป็นจังใดบุญใจมันเต้นตึบตึบลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันลงมาอายแล้วบ่
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟต์ ยุคเนี่ยมีเยอะ และถ้ามีคอลลาเจนด้วย ยุคเนี่ยมีเยอะ
ข้อยเบิ่งตาเจ้าก็รู้แล้วว่าเจ้าสิเว้าหยัง เก็บไว้ในใจซะเถาะ เรายังเป็นเด็กน้อยอยู่ ฮอดเวลาแล้วเราจั่งเว้ากัน
คอยสิบอกไว้เด้อปัญญา เขานั่นกู คอยนะผู้สาวเจ้าคอยนะผู้สาวเจ้าคอยนะผู้สาวเจ้าเข้าใจบ่ที่หลังอะสิบ่เว้านำอีก
ทรงคือสิดีคันได้อายมาเป็นแฟนเบิ่งกล้ามที่แขนเป็นมัดมัดสมาร์ทนอเป็นตาเอาไปให้หน้าซอยอีพอหน้านนหน้าลุมคือสีซุ่มดีเนาะท่านได้อายรูปหล่อมาเป็นผู้นอนฝันสิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้านให้เห็นสิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้านให้เห็น
พี่จะต้องเสียใจที่เลิกกับนีน่าไป จำคำนี้ไว้นะคะสักวันหนึ่งพี่จะต้องตามง้อนีน่า
โอ้โห
ไม่รู้แหละสักวันหนึ่งพี่จะต้องเสียใจที่ทิ้งนีน่าไปคอยดูแล้วกันค่ะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นหล่อถือใจ บ่แม่นดองเขี้ยวหาวใส่ผู้ชายใด คุณกะได้สเปคน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้ ขาวทั้งเท่แถมที่ผมเปจังเป็นเทอายเอ้ยอยากได้เห็ดแนวเป็นพันจังเลยท่านเป็นมากนี้ควรอยากกินหอดกวนอายเอ้ยยำลึกอมลึก ลึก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  ลึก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  แล้วคืนเลยท่านได้อายมานอนเฉยคือสิบ่เสียชาติเลย
คุณชาย บังเอิญจังเลยนะคะ นี่คุณชายมาทำอะไรที่นี่อะคะ ฉันมาเที่ยวนะคะ แล้วฉันก็พักที่นี่ ฉันมาคนเดียวนะคะ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันควรจะไปเที่ยวที่ไหนดี คุณชาย ฉันขอสเปิร์มค่ะ คุณจะหาว่าฉันบ้าก็ได้นะคะ แต่ฉันอยากมีลูกค่ะ แล้วคุณก็คือผู้ชายที่เหมาะสมมากที่สุดที่จะเป็นพ่อพันธุ์ของลูกฉัน ฉันขอสเปิร์มเลยนะคะ ขอแค่ตัวเดียวก็ได้
เฮ้ย
อดแดกสิมึง
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นรอดถือใจ พอเป็นน้องเที่ยวหาไฟผู้ชายใด หุ่นกะได้สเปคน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมพี่ผมเปจังเป็นเทอายเอ้ยอยากได้เห็นแล้วเป็นพันจังเลยมันเป็นมากนี้ควรอยากกินหอดกวนอายเอ้ยยำลึกอมลึก ลึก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  ลึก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  แล้วคืนเลยท่านได้อายมานอนเฉยคือสิบ่เสียชาติเลย
จำหูกระดิ่งเขตเมืองเลย ยังจำละคำที่ไม่เคยว่าบ่เคยจะทิ้ง มา ที่อายจะกลับขอนแก่นยังคิดแต่หน้าแฟน ขอนแก่นละภาวะภาวะ ลมพัดตึง
เดี๋ยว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 
โอ้ยแบบว่าเก็บความโอ้ถึงกับต้องแบกลงเลยเหรอลูกสาว
ไม่ไหวกันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้ตายตายตายนะเรียกรถพยาบาลด่วนเลยนะคะ นี่ก็เป็นนะคะ